เมนูปลาช่อนแบบแซ่บๆ ถ้าให้คะแนนนะ คะแนนเต็ม 10 ให้อยู่ที่ 8.5 แต่มันยังมีอะไรที่สามารถเพิ่มเติมได้อีก แต่ถ้ามีเนื้อปลาเพิ่มอีกเยอะๆเนี่ย จะให้ 9.5 เลย แต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ เงิน 100 บาทนะซื้อมาทำเองอะไม่ได้นะ บอกเลย บางครั้งอะบอกว่าเออซื้อทำเองประหยัดประหยัด คิดดีๆ ถ้าทานคนเดียวอะซื้อทานดีกว่า ถ้าหลายคนเราค่อยซื้อแบบแบบนานๆทีทำ คนไทยอุดหนุนกันบ้าง เอะอะทำเองอะทำเอง แล้วอาหารเจ๊งตาย แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ100อ่ะคุณคิดว่าคุณจะซื้อของมาทำได้เหรอ ไม่ได้หรอก เนี่ย100เนี่ย ทานได้เนี่ย ประหยัดกว่าที่ซื้อทำกินเองอีก อันนั้นหัวโบราณแล้วทำเองอ่ะ บางครั้งอะใครจะมานั่งกินอาหาร แบบเดิม3เวลาเบื่อตาย แต่ชอบทานใบยอ ใบยอนี่อร่อยเขาหั่นชิ้นเล็กๆแซ่บ แซ่บอะถูกปากกับข้าวถูกปากแล้ว แล้วก็ต้มยำปลาเก๋าเขาก็อร่อย ต้มยำปลาเก๋าก็แซ่บดีนะ ขนาดพาเพื่อนคนไทยเหรอ ไปทานร้านนี้เขายังบอกว่าอร่อยเลย ห่อหมกเนี่ย หากินยากนะ บางร้านคุณไปซื้อห่อละ30-40นะ อันนั้นได้วิญญาณปลานะบางที่นะ แทบจะไม่มีเนื้อปลาเลย รสชาติก็ไม่อร่อย แต่เนี่ย100คุ้ม เขาทำสมราคา อร่อยอะ